สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่14เดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช2566นะครับเราเจอกันช่วงสายๆแบบนี้ วันนี้มีเรื่องราวที่จะมาพูดคุยกันนะครับในช่วงแรกของรายการจะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจแล้วก็ช่วงที่2จะเป็นช่วงแหล่งทุนนะครับช่วงเจาะเศรษฐกิจวันนี้เดี๋ยวพูดคุยกันเรื่องของภาคการเกษตรเขาก็ มีการตั้งเป้าหมายแล้วนะครับว่าจะ ลดก๊าซเรือนกระจกให้ได้ในปริมาณ1ล้านตัน ซึ่งแนวคิดที่มาที่ไปตรงนี้ตลอดจนนำไปสู่วิธีการปฏิบัติจะทำอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณกาญจนาขวัญเมืองรองเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับส่วนอีกช่วงนึงจะเป็นช่วงแหล่งทุนครับวันนี้เรื่องของกระทรวงการคลังเตรียมที่จะแก้ปัญหาหนี้นอกระบบนะครับพูดคุยกับคุณสุมาลีสถิตชัยเจริญรองผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในช่วงแหล่งทุนนะครับ ธนาคารออมสินครับได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อคืนถิ่นแรงงานไทยนะครับเพื่อให้แรงงานไทยที่เดินทางกลับจากประเทศอิสราเอลสามารถนำสินเชื่อดังกล่าวไปใช้ ในการชำระหนี้ก่อนที่จะออกเดินทางไปหรือว่าจะนำไปใช้ในการประกอบอาชีพอิสระหรือว่าอาชีพค้าขายหรืออาชีพอะไรก็ได้นะครับที่ไม่ได้เป็นเกษตรกรเพื่อเป็นการทดแทนการขาดรายได้นะครับโดยสินเชื่อ คืนถิ่นแรงงานไทยนี้จะมีวงเงินรายละไม่เกิน 150,000 บาทส่วนอัตราดอกเบี้ย จะอยู่ที่ร้อยละ 1ต่อปีนะครับเป็นแบบลดต้นลดดอกแล้วก็มีระยะเวลาในการชำระคืนไม่เกิน20ปีด้วยกันส่วนพิเศษครับในช่วง12เดือนแรกเนี่ยไม่ต้องชำระเงินต้นนะครับชำระเฉพาะดอกเบี้ยเท่านั้นและที่สำคัญคือเรื่องของหลักประกันนั้นไม่ต้องมีแต่ประการใดนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ หรือจะติดต่อตามรายละเอียดที่ www.gsb.or.th ก็ได้หรือจะเป็นการสอบถามเพิ่มเติมก็ที่ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 นะครับสำหรับสินเชื่อคืนถิ่นแรงงานไทยนี้ เป็นสินเชื่อที่ทางรัฐบาลเป็นความตั้งใจที่จะให้ความช่วยเหลือกับแรงงานไทยเกี่ยวกับเรื่องภาระหนี้แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการเดินทางไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลนะครับจะได้คลายความกังวลแล้วก็ตัดสินใจเดินทางกลับประเทศไทยนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระเป๋าจากธนาคารออมสินจำนวน1รางวัลเป็นกระเป๋ารูปทรงตะกร้าคล้ายตะกร้านะครับเพียงแค่คุณผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมา จะเป็นในรูปแบบของ SMS ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับ SMS นั้นพิมพ์คำตอบและส่งกลับมาที่หมายเลข 4221075 4221075 ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้1ท่าน1รางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับรวมทั้งผู้ที่ส่งข้อความผ่านทาง SMS เดี๋ยวทางรายการก็จะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีช่องทางละหนึ่งท่านนะครับเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีและนอกจากนี้ครับ เรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการบำนาญและลูกจ้างประจำนะครับซึ่งสามารถใช้บำเหน็จตกทอดเป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันได้โดยจะมีระยะเวลาในการชำระคืนนาน30ปีด้วยกันนะครับทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการบำนาญและลูกจ้างประจำนะครับซึ่งสามารถใช้บำเหน็จตกทอดเนี่ยเป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันได้นะครับโดยมีระยะเวลาการชำระคืนนาน30ปีด้วยกัน นี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถามถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อสวัสดิการ สำหรับข้าราชการบำนาญและลูกจ้างประจำซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับสามารถใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันเป็นใช้อะไรเป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันได้นะครับส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่13พฤศจิกายนจากกรุงเทพมหานครนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับคุณพรศรีระวีวันนะครับเอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของการตั้งเป้าหมายในการที่จะลดก๊าซเรือนกระจกในภาคการเกษตรลงให้ได้ในปริมาณ1ล้านตันนะครับพูดคุยกับคุณกาญจนาขวัญเมือง รองเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณกาญจนาครับ
สวัสดีค่ะคุณธีรพัฒน์สวัสดีอีกครั้งนะคะ
ครับ ครับ เหมือนจะตกเป็นจำเลยใหญ่เลยไหมฮะภาคการเกษตรเนี่ยใช่ไหมฮะ
<laughs> ค่ะ
ครับเรามีแนวคิดยังไงฮะในการที่จะลดเป้าหมายลดก๊าซเรือนกระจกลงมาเนี่ยฮะ
ก็ขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะคะว่าทางภาคเกษตรเนี่ยนะคะจริงๆแล้วคงจะไม่ใช่ เป้าหมายใหญ่ในการลดการเรือนกระจกนะคะ
ครับ
จริงๆแล้วก๊าซเรือนกระจกเนี่ยจะมีอยู่หลายตัวด้วยกันคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือหนึ่งในนั้นนะคะ แต่ละปีเนี่ยภาคเกษตรเนี่ยนะคะจะปล่อยมากขนาดไหนเนี่ยเขาจะมีตัวชี้วัดหรือว่ามีการคำนวณจากสำนักเลขาธิการอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ UNFCCC อันนี้เราบอกไว้ก่อน
ครับครับ
คือการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยมากที่สุดเนี่ยจะอยู่ในภาคพลังงานและการขนส่ง
อ๋อ
อยู่ที่70%เลยนะคะของประเทศไทยเนี่ย
คืออันนี้มันไม่เหนือความคาดหมายไงฮะ
ใช่ค่ะแล้วรองลงมาเนี่ยเราจะเป็นภาคเกษตรอยู่ที่ประมาณ
อ่าครับครับ
15%
โอ้ต่างกันเยอะนะฮะอืม
นะคะ ใช่ใช่ก็ค่อนข้างที่จะต่างกันเยอะทีเดียวจาก 375 ล้านตันคาร์บอนเราคิดเป็นตันนะคะคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย
ครับ ครับ
เทียบเท่าเนี่ยภาคเกษตรปล่อย 15% ตามที่เขาคำนวณมานะคะตามที่องค์การ
อืม
UNFCCC เนี่ย คำนวณมาอยู่ที่ 15% ค่ะของภาคเกษตร
ครับ อันนี้เป็นการคำนวณโดยก็ใช้หลักการอะไรฮะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะในเรื่องของนักวิทยาศาสตร์จาก กิจกรรมที่มนุษย์เนี่ยนะคะเราเรียกว่าก๊าซเรือนกระจกเนี่ยกิจกรรมที่มนุษย์ทำแล้วเกิดการปล่อยก๊าซขึ้นมาซึ่งมันจะมีก๊าซหลายชนิดเลยนะคะอย่างคาร์บอนไดออกไซด์มีเทนไนตรัสอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ ฮะ
ซึ่งเป็นฝั่งของนักวิทยาศาสตร์ที่เขาจะคำนวณและมีฐานในการคำนวณซึ่งรายละเอียดเนี่ยจะยิบย่อยเยอะมากนะคะ
อืมครับเอาเป็นว่าเขามีหลักมีการที่เป็นที่ยอมรับกันทั่วทั้งโลกกันแล้วกันนะฮะพูดง่าย
ค่ะ ค่ะ ใช่ถูกต้อง ถูกต้องค่ะทั้งโลกคิดอันเดียวกันเหมือนกันค่ะ
ๆฮะฮะอ่ะทีนี้ของเราเนี่ยถ้าเกิดเจาะจงกันเฉพาะภาคการเกษตรอย่างเดียวเนี่ยอะไรบ้างที่มันเป็นต้น
ใช่ ค่ะ
มันเกิดจากอะไรได้บ้างอย่างนี้ดีกว่าคุณนะ
โอเคค่ะถ้าสมมุติว่าเรามาเจาะที่ภาคเกษตรนะคะเมื่อกี้นำเรียนไปแล้วว่า ประมาณ 15% เนี่ยของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยมาจากภาคเกษตรหรือเราคิดว่า 15% เนี่ยอยู่ที่ประมาณ57ล้านตัน
กับ
นะคะคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าเวลาเขาเรียกเนี่ยก็จะใช้ภาษาค่อนข้างยากนิดนึง มันมาจากก๊าซที่เราเรียกใช่มาจากก๊าซขออนุญาตพูดง่ายๆเลยมาจากก๊าซแรกเนี่ยที่เขาคำนวณออกมาก็คือมีเทน
เอาตันนี่แหละฮะง่ายๆมีเทนอืม
ที่มันใช่ที่กระบวนการที่จากการขังน้ำในนาข้าวอะค่ะ
ครับครับ
ประมาณครึ่งหนึ่งเลยของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของภาคเกษตรที่เขาคำนวณออกมานะคะแล้วก็จากการใส่ปุ๋ยหรือการใช้ปูนอะไรพวกนี้ค่ะซึ่งกระบวนการพวกนี้มันจะปล่อยก๊าซออกมาเหมือนกันก็คิดเป็นประมาณ22%
ครับ
รองลงมาก็พวก
อืม
หมักพวกการหมักในระบบย่อยของอาหารสัตว์พวกการจัดการมูลสัตว์และที่สำคัญ เราคิดว่ามันจะปล่อยมากแต่จริงๆมันอยู่ที่ 2% ก็คือเผาเศษวัสดุทางการเกษตรค่ะคือการเผาด้วยใช่ค่ะใช่ใช่ก็กระบวนการพวกนี้ก็จะเป็นที่มาของการปล่อยก๊าซเรือนกระจก
อ๋อเหรอฮะอ๋อ ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องให้คุณผู้ฟังเข้าใจนิดหนึ่งว่าบางทีเราอาจจะมองเห็นว่าเห็นเผาก็คือมองด้วยสายตาเนี่ยมันเห็นแหละว่าการมีการเผานู่นเผานี่เผานั่นแต่ว่าจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ตัวการใหญ่ถูกไหมฮะ
อืม ค่ะใช่มันก็คือตัวการหนึ่ง
มันคือก๊าซที่เรามองไม่เห็นเอาง่ายๆอืม
ถูกต้องค่ะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจากการเผามันเกิดไปในลักษณะของ PM ก็คือในสภาพของใช่
อ่าครับ
2.5 ก็คือเกิดสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงที่ส่งผลต่อสุขภาพด้วยนะคะตัวนี้มันก็เลยดูแบบโอ้โห
ครับ โอ้
ยิ่งใหญ่ดูรุนแรงมากค่ะ
แต่จริงๆไม่ใช่ตัวการใหญ่ตัวการใหญ่เป็นตัวหนึ่ง
ค่ะ
นะครับเอาละทีนี้
ก็ถ้าจากการคำนวณมาใช่ค่ะใช่
ฮะทีนี้ของไทยเราเนี่ยเนื่องจากเอาละพูดตรงก็คือเราเป็นเมืองเกษตรเนี่ยนะครับเราเจอโจทย์ใหญ่ไหมคุณกาญจนา
อืม ค่ะ ค่ะ ก็โจทย์ที่เราเจอถ้าถามว่าเราเป็นเมืองเกษตรโจทย์ใหญ่ไหมต้องนำเรียนอย่างนี้ค่ะว่ากระทรวงเกษตรเนี่ยนะคะ เราจริงๆแล้วในเรื่องของการลดก๊าซเรือนกระจกเนี่ยมันไม่ใช่ครั้งแรกเลยที่เราจะวางเป้าหมาย ก็คือเราวางการที่เราจะต้องทำตามเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจกเนี่ยก็คือทั่วโลกเขาต้องวางเป้าหมาย ในขอบ26ที่นายกท่านที่แล้วไปมาเนี่ยนะคะเราก็วางเป้าหมายกระทรวงเกษตรก็วางเป้าหมายเหมือนกันแต่จริงๆแล้วเนี่ย
ฮะ ครับครับ
ภาคเกษตรเนี่ยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยเราอ่ะมีการดำเนินงานที่มีผลต่อการลดก๊าซเรือนกระจกอย่างต่อเนื่อง
อืม
เช่นการทำนาเปียกสลับแห้ง
เปียกสลับแห้งนะฮะอืม
การใส่ปุ๋ยใช่การใส่ปุ๋ยตามข้าววิเคราะห์ดินและความต้องการของพืชการส่งเสริมการใช้ปุ๋ยอินทรีย์การไถกลบตอซังเพื่อลดการเผาการติดตั้งระบบบำบัดน้ำเสียพวกนี้ค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วเราดำเนินการมายาวนานกระทรวงเกษตรและทำมานานแล้วแต่เป้าหมายของโครงการพวกนี้ เราไม่ได้มุ่งเน้นผลลัพธ์เรื่องการลดก๊าซเรือนกระจก
อืม
เห็นไหมคะคุณ
ครับครับ
พีรพัฒน์เราจะมุ่งเน้นในเรื่องของให้เกษตรกรลดต้นทุนแล้วก็ใช้ปัจจัยการผลิตอย่างคุ้มค่าอย่างเช่นลดการใส่ปุ๋ยที่มันเกินจากความต้องการ
ฮะ
แต่จริงๆแล้ว โครงการพวกนี้หรือการส่งเสริมพวกนี้ค่ะมันจะส่งผลต่อการลดก๊าซเรือนกระจกไปด้วย
ผลพลอยได้แหละ
มาตรการใช่มาตรการพวกนี้ที่นำไปส่งเสริมแก่เกษตรกรเนี่ยนะคะจึงถือได้ว่าเป็นประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อมที่จะลดก๊าซเรือนกระจกเลยค่ะ
ครับ โอ้ไม่ใช่อะไรผมกำลังหลับตานึกภาพงี้ถ้าเกิดผมเป็นชาวนาเนี่ยนะแล้วก็มาบอกว่าให้ผมลดก๊าซเรือนกระจกเนี่ยผมนึกภาพไม่ออกหรอกมันคืออะไร
อืม อืม ใช่ใช่ค่ะใช่
แต่ถ้าเกิดบอกว่าลดต้นทุนได้นะอันนี้น่าสนใจเออ
อันนี้เข้าใจเลยค่ะ อืม ใช่เพราะว่าเราอย่าคือขณะนี้เราต้องเข้าใจเกษตรกรด้วยนะคะพี่น้องเกษตรกรของเราเนี่ยก็มีความยากลำบากในเรื่องของปัจจัยในเรื่องของต้นทุน
ครับ
ในเรื่องของราคาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของ demand supply ของโลกอยู่แล้วถ้าเราไปบอกว่า เอ้ยคุณต้องลดก๊าซมันไม่ใช่ค่ะก็คือจริงๆแล้วสิ่งที่เขากระทำอยู่เนี่ยสิ่งที่เขาทำณปัจจุบันเนี่ยค่ะคือเป็นการลดก๊าซไปในตัวด้วยแล้ว
ครับ
นะคะเพียงแค่เราไม่ได้มีการจัดทำออกมาเป็นแผนเพื่อ commit แต่ณปัจจุบันเนี่ย เรามีแผนปฏิบัติการด้านการเกษตรเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะ
อืม
ซึ่งเราวางเป้าไว้ว่าอีก5ปีก็คือจบในปี 2570 โครงการพวกนี้เราสามารถลดก๊าซเรือนกระจกได้ถึง1ล้านตัน
ครับ
คาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่านะคะ
อืม
อืมใช่ค่ะ
ถือว่าเยอะนะฮะถือว่าเยอะทีเดียวเพราะฉะนั้นเท่า
เยอะเยอะใช้ได้เลยค่ะใช้ได้เพราะว่าเป้าหมายที่เรา
กับเท่า
commit ไว้นะคะในปี 2573 อีก 7 ปีข้างหน้าเนี่ย ตาม NDA หมายถึงว่าเรา ไปรับรองหรือว่า ตาม เขาเรียกว่าปฏิญญาของโลกอะไรก็แล้วแต่นะคะ
ฮะที่ไปลงนามไว้นะฮะเอาง่ายๆอืม
เราใช่ที่เราต้องลดได้ประมาณ 2.6 ล้านตัน
กับ
ซึ่ง 70 เนี่ยเราก็ลดได้แล้ว 1 ล้านพอหลังจาก 73 เราลดอีก 2.6 ซึ่งโครงการพวกนี้สามารถดำเนินการได้ค่ะ
กับ
สามารถที่จะลดได้ค่ะคุณพีรพัฒน์ค่ะ
อ๋อครับแสดงว่าอย่างนี้ก็น่าสนใจแหละทีนี้ว่าในเมื่อเราพอจะทำได้เนี่ยเราจะ อะไรที่เป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการที่จะทำให้เรามีวิธีคิดที่ร่วมกันฮะระหว่างเกษตรกรกับ ไอ้ตรงนี้มันยากเลย
ค่ะ ค่ะใช่ใช่อันนี้ต้องนำเรียนอย่างนี้ว่าไอ้1 ล้านตันเนี่ยถามว่า มีปัจจัยอะไรและมีข้อจำกัดด้วยอยากจะเล่าในเรื่องของข้อจำกัดด้วยแล้วก็ปัจจัยด้วย
เอาเลยฮะเอาเลยฮะเอาเลยฮะ ครับครับครับ
ค่ะ จริงๆแล้วเป้าหมายในการลดก๊าซเรือนกระจก1ล้านตันเนี่ยนะคะในปี 70 ที่เราอยู่ในแผนของกระทรวงเกษตรเนี่ยซึ่งแผนตัวนี้เนี่ยเราขับเคลื่อนจากหลายภาคส่วนนะคะเกษตรกรก็มีส่วนสำคัญในการมานั่งจัดทำแผนกับเรา
กับ
ไอ้ลด1ล้านตันเนี่ยมาจาก3มาตรการตามที่เราทำกันแล้วเมื่อกี้เนี่ยที่เราพูดก็คือการทำนาเปียกสลับแห้งจากกรมการข้าวกับกรมชลประทานนะคะ
กับครับ กับ
ซึ่งเราคำนวณมาแล้วว่า1ไร่เนี่ยลดก๊าซได้เรือนกระจกได้ถึง 30-50% เลยนะคะจากการที่เรา
อืม
เอาน้ำจากวิธีดั้งเดิมที่เอาทำนาแบบน้ำขังอ่ะ
ฮะไข่น้ำไข่น้ำครับนึกออกครับนึกออกผมเกิดกับชาวนาเลยฮะ
คุณธีรพัฒน์นึกออกไหมคะเอาน้ำมาขังใช่ใช่ใช่ <laughs> โอ้ยดีมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
น้ำต้องเลยเข่าอ่ะจำได้
ถ้าเรา ถูกต้องถูกต้องแต่จริงๆแล้วพอเราทำนาเปียกสลับแห้งมันจะลดก๊าซมีเทน
อืมครับ
ถูกไหมคะไม่เอาน้ำมาขังไว้มันก็จะลดก๊าซเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องขับเคลื่อนก็คือว่า เกษตรกรพวกเทคโนโลยีพวกนี้ค่ะ เกษตรกรเนี่ยจะต้องมีความเข้าใจด้วยซึ่งกรมการข้าวเนี่ยเขาไปวิเคราะห์มาแล้วว่าอัตราการยอมรับเทคโนโลยีพวกนี้ของเกษตรกรเนี่ยอยู่ที่ประมาณ30หมายความว่าเกษตรกร100คนเนี่ย
อืม
เขาอยากจะมาทำหรือยอมรับในเทคโนโลยีพวกนี้ประมาณ30คน
ครับ
อย่าลืมนะคะว่าเกษตรกรเราเนี่ยสูงอายุคุ้นชินกับวิธีเดิมๆ นะคะ อันนี้คือเป็นสิ่งสำคัญคือภาครัฐเนี่ย
โอ้โหอัน นี้ยากนะฮะ
ถู
อืม
กเราต้องเข้าไปทำให้เขาเห็นนะคะว่า สิ่งที่คนที่เขาทำมาแล้วเนี่ยเขาประสบความสำเร็จหรือว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิด
ครับ
ประเด็นที่สองความพร้อมของพื้นที่ คือการทำนาเปียกสลับแห้งเนี่ยควรจะเป็นพื้นที่นาปรังในเขตชลประทานเพราะว่าการปล่อยน้ำใช่พอ
ฮะ
เราปล่อยในช่วงของ เขาเรียกว่า ช่วงการปล่อยให้ดินแห้งสู่ระยะแห้งเนี่ยจนแตกระแหงเนี่ยนะคะในช่วงนั้นอ่ะมันเป็นช่วงที่ ข้าวเนี่ยมันเขาเรียกว่าแตกกอถูกไหมคะ
ถูกครับถูก
เราก็ต้องมั่นใจด้วยว่าเฮ้ยระบบชลประทานเนี่ยเขาจะปล่อยน้ำให้เราเข้ามานะ
ถูกที่ถูกเวลาหรือเปล่าอะนะฮะ
ถ้าน้ำมันไม่เข้ามานี่เละเลยนะคะ
ตายฮะสนิทเลย
<laughs> ข้าวตายถูกผลผลิตเสียหายเนี่ยค่ะก็คือเราต้องสร้างความเชื่อมั่นในระบบตัวนี้ระบบชลประทานตัวนี้ให้กับเกษตรกรนะคะแล้วก็
อืม
ความเชื่อมั่นอย่างอื่นข้อจำกัดอย่างอื่นเช่นแปลงข้างเคียงไม่ทำเขาก็อาจจะไม่ทำนะคะ อันน้เราต้องเข้าใจว่าเฮ้ยฉันไปดูก่อนซิว่าไอ้พวกที่นำร่องมันทำแล้วสำเร็จไหมถ้าสำเร็จเดี๋ยวฉันตาม
อืมี อ่าใช่ใช่จะมีวิธีคิดอย่างนี้เยอะใช่ใช่
ประมาณอย่างนี้ค่ะ ใช่ใช่ก็ภาครัฐก็จะสร้างความมั่นใจใช่
โอ้โหยากนะเริ่มต้น
แต่ถามว่าตอนนี้เขาทำไหมทำนะคะหลายหน่วยหลายพื้นที่ในโดยเฉพาะโซนภาคกลางที่มีระบบชลประทานเข้าถึงเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็จะมีหลายจังหวัดที่มาทำนาเปียกสลับแห้ง แล้วก็ เราก็จะสร้างความมั่นใจในเรื่องของระบบชลประทานการประกันหรือสร้างแรงจูงใจพวกคาร์บอนเครดิตพอทำแล้วเนี่ยกรมวิชาการเนี่ยตอนนี้กรมวิชาการเขาก็อยู่ระหว่างการดำเนินโครงการพัฒนากระบวนการลดก๊าซเรือนกระจกในพืชนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็มีการรับรองขายคาร์บอนเครดิตถ้าทำได้ณขณะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นแรงจูงใจอีกอันหนึ่งที่เกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะ เห็นว่าเฮ้ยมีความมั่นใจนะทำแล้วนอกจากลดต้นทุนแล้ว ข้าวได้ผลผลิตดีขึ้นแล้วยังขายคาร์บอนเครดิตได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็ต้อง
อืม
แล้วก็ไม่เป็นการยากนะคะในนาเปียกสลับแห้งไม่ได้ใช้ เราเรียกว่าไม่ได้ใช้แบบ
เทคโนโลยีเลยเลยอ่ะพูดง่ายๆ
เทคโนโลยีใดๆนะคะไม่จำเป็นต้องติดตั้งเครื่องมือเครื่องจักรอะไรเลย
อืม ฮะฮะ
นะคะ
ครับทีนี้ผมลองไล่เรียงอย่างนี้คุณกัญจนาเพราะว่า
อัน ค่ะ ค่ะ
ถ้าพูดถึงการทำนาเนี่ยมันจะมีหลากหลายรูปแบบนะฮะบางทีอาจจะ
อืม
ข้าวในนาแปลงเดียวเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าจะปลูกข้าวอย่างเดียวถูกไหมฮะบางที่เนี่ยเขาจะใช้วิธีการ
ถูกต้อง
ขุดเป็นคูข้างๆเอาไว้แล้วก็เลี้ยง
ถูกต้อง
ปงเลี้ยงปลาอะไรเข้าไปเรื่อยเปื่อย
ถูกต้อง
ไอ้ตรงเนี้ยเราต้องไป apply ให้เข้ากับพื้นที่ด้วยหรือเปล่าว่าหลักการตรงนี้
ถูกต้องใช่ค่ะใช่ค่ะถูกต้องที่สุดแล้วค่ะคุณพีรพัฒน์สิ่งนี้คือเป็นเงื่อนไขหรือว่าข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันเพราะว่า นาของประเทศไทยเนี่ยเราการที่เราจะใช้เทคโนโลยีอะไรเนี่ยเราต้องดูบริบทในเชิงของพื้นที่
ครับ
ส่วนนี้ก็คือภาครัฐจะต้องเข้าไปดูในตรงนี้เหมือนกันอันนี้ใช่เลยค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับดูให้ละเอียดแล้วก็อะไรที่มันเหมาะสมกับแต่ละพื้นที่ก็ว่ากันไปตามนั้นนะฮะ
ใช่ ถูกต้องถูกต้องค่ะ
อืมครับ
อันนั้นคือเป็นมาตรการแรกอย่างเช่นยกตัวอย่างว่าการทำนาเปียกสลับแห้งเมื่อกี้ก็ลดก๊าซเรือนกระจกได้
ฮะใช่ใช่
อันที่สองที่เห็นชัดๆเลยแล้วก็ทำแล้วก็ดำเนินการอยู่ก็ต้องชื่นชมของกรมปศุสัตว์
ครับครับ
นะคะก็คือการนำก๊าซชีวภาพจากระบบบำบัดน้ำเสียของฟาร์มปศุสัตว์เนี่ยค่ะไปผลิตความร้อนหรือไฟฟ้าที่เราเรียกว่าไบโอแก๊ส
อ๋อ
เพราะว่า พวกนี้มันจะปล่อยก๊าซเห็นไหมคะมันจะปล่อยก๊าซ สร้างก๊าซเรือนกระจกสู่ชั้นบรรยากาศชัดเจนเลย
ฮะ
แต่กรมปศุสัตว์เนี่ยเขาสนับสนุนงบประมาณอุดหนุนด้วยนะคะค่าก่อสร้างระบบบำบัด ตัวนี้
ครับ
ได้ก๊าซชีวภาพเนี่ย ช่วง 57 ถึง 60 ประมาณตัวเลขคร่าวๆนะเขาทำใน 25 จังหวัด 130 ฟาร์ม
อืม
ลดก๊าซเรือนกระจกจะบอกเลยว่า ได้เยอะมากค่ะ
มันต้องใช้สเกลขนาดไหนฮะคุณกัญจนา
ในของฟาร์มปศุสัตว์ เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ สเกลเนี่ยจะมีอยู่3สเกลด้วยกันในฟาร์มปศุสัตว์จริงๆแล้วที่บรรลุเป้าหมายตอนนี้
ครับ
นะคะก็คือ สเกลขนาดใหญ่
ใหญ่นะฮะอืม
เพราะ ว่า ระบบของปศุสัตว์ไอ้นำก๊าซชีวภาพมาทำเป็นไบโอก๊าซเนี่ยมันต้องติดตั้ง
ครับ
นะคะค่าใช้จ่ายในการติดตั้งระบบอะค่ะ ถ้าคุณวีรวัฒน์เห็นก็ถ้าไปในฟาร์มที่เขาเป็นฟาร์มปิดเนี่ยมันจะมีระบบมันจะมีเครื่องมืออุปกรณ์พวกเนี้ย เพราะฉะนั้นมันจะเป็นอุปสรรคต่อฟาร์มขนาดกลางหรือว่าขนาดเล็ก นะคะขนาดใหญ่เขาไม่มีปัญหาเขาทำของเขาแล้วก็ขายไบโอก๊าซของเขา
อ๋อ มันคุ้มค่ามันคุ้มค่าอืม
คุ้มถูกต้อง ทีนี้พอฟาร์มขนาดกลางกับขนาดเล็กเนี่ย เราจะต้องช่วยเหลือในเรื่องของพวกเงินกู้ปลอดดอกเบี้ยหรือว่าสนับสนุนเงินให้ฟาร์มขนาดเล็กเพื่อเอาไปทำ
ครับ
อันนี้คือยังมีข้อจำกัดในตัวนี้อยู่แต่ฟาร์มขนาดใหญ่เนี่ยโอ้โห
อืม
ลดก๊าซเรือนกระจกเป็น ของกรมปศุสัตว์เนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนในการลดก๊าซของภาคเกษตร
ฮะฮะ
ได้เยอะเลยนะคะตอนนี้
อ๋อมีหน้าผมผ่านนครปฐมไม่ค่อยได้กลิ่นเท่าไหร่ละ
ใช่ใช่เพราะเขาจะใช้ถ้าฟาร์มขนาดใหญ่เนี่ยเขาจะขายไบโอแก๊สคุ้มมากค่ะ
คุ้มมากอืม
จากผลการศึกษาใช่ใช่แล้วก็
ครับ
มันจะมีโครงการที่สกาล่าพวก FA เราเรียกว่าโครงการสกาล่าพวก FAO อยู่ UNDP อย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
เขาก็จะให้งบประมาณมาศึกษาความคุ้มค่าเหมือนกันของการติดตั้งระบบตัวนี้
อืม
นะคะซึ่งมันก็คุ้มค่า
ครับ
นะคะ มาตรการสุดท้ายที่อยากจะให้เกษตรกรเนี่ย ทำโดยที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยแถมยังลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตด้วยก็คือการใส่ปุ๋ย
ครับ
ตามค่าวิเคราะห์ดิน ตามธาตุอาหารของพืช
อ๋อ
นะคะใส่ปุ๋ยเนี่ยเฉพาะส่วนที่ขาดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย กรมพัฒนาตัวนี้เป็นโครงการของกรมพัฒนาที่ดินเพราะทุกวันนี้ ขนาดพ่อนะคุณพิรพัฒน์นี่ชาวสวน <laughs> ขนาดพ่อ ยังใส่ปุ๋ยกันเลย
ใส่ตามสบายใจฮะ
ความเข้าใจ สบายใจได้ซื้อปุ๋ยแล้วมีความสุข
ก็จริงๆผมก็ถูกสอนมาอย่างนั้นนะมีก็กำมือหนึ่งก็สาดไปแค่นั้นเองไม่ได้คิดอะไรมากมายแต่จริงๆคือมันเกินใช่ไหมฮะ
มันเกินค่ะบางทีอ่ะดินตรงนั้นมันไม่ได้ต้องการปุ๋ยแบบนั้นเลยมันก็เลยไปสร้าง
อ๋อ
ผลกระทบก็คือการเรือนกระจกจริงๆตัวนี้แล้วอ่ะไม่ต้องลงทุนอะไรเลยแถมลดต้นทุนด้วยซ้ำนะคะ
ฮะวิเคราะห์ดินเฉยๆอืมน่าสนใจน่าสนใจ
ใช่วิเคราะห์ดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินเราก็จะลดการใส่ปุ๋ยกระบวนการในการผลิตปุ๋ย
ครับ
เยอะเหมือนกันนะคะในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกใช่ใช่
ใช่ครับ ไม่งั้นก็ปล่อยไปเรื่อยเลยนะฮะเอาละจริงๆมันมีอีกหลายภาคส่วนในกันคุณกาญจนาเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าได้คุยกันในรายละเอียดเพิ่มเติมดีกว่านะฮะเรื่องนี้น่าสนใจวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากนะครับ
ใช่ค่ะใช่ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณกาญจนาขวัญเมืองนะครับรองเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะฮะคุณผู้ฟังครับก็นี่นะครับเรื่องของชาวไร่ชาวนาบ้านเราเนี่ยจริงๆมันมีคือมีพื้นดินแต่ว่ามันสามารถที่จะทำประโยชน์อะไรได้เยอะแยะนะครับบางที่
สวัสดีค่ะ
เขาก็เลี้ยงปลาไปด้วยเลี้ยงอะไรไปด้วยแล้วเขาไม่ใส่ปุ๋ยนะฮะประทานโทษไม่ได้ใส่พวกอะไรเคมีลงไปในพื้นนาเขามันก็เลยได้ข้าวอินทรีย์บ้างอะไรบ้างก็นี่นะครับหลากหลายแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดคือวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้ชาวนาเนี่ยมีต้นทุนต่ำลงแต่ขณะเดียวกันเนี่ยสามารถที่จะลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อันนี้เราคุยเฉพาะ ปศุสัตว์นะครับกับทาง นาเท่านั้นเองกับการทำนาเท่านั้นเองยังมีอีกเยอะมากในภาคการเกษตรเดี๋ยวโอกาสหน้ามีโอกาสได้คุยกันเพิ่มเติมนะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงแหล่งทุนวันนี้เรื่องของการเร่งแก้ปัญหาหนี้นอกระบบของกระทรวงการคลังนะครับจะทำอย่างไร พูดคุยกับคุณสุมาลี สถิตชัยเจริญรองผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในช่วงแหล่งทุนนะครับส่วนคำถามวันนี้ ถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการบำนาญและลูกจ้างประจำซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินนะครับจะต้องใช้อะไรเป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้นะครับสักครู่ครับ